สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับกบยางนะครับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยนะครับวันนี้เราอยู่กันกับกบยางจากค่าย BOYTEP นั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณนะครับร้าน Kingfisher สามนะครับร้านขายอุปกรณ์ตกปลานะครับคุณภาพดีนะครับคันเบ็ดนะครับรอกตกปลานะครับเหยื่อต่างๆเหยื่อปลอมต่างๆรวมถึงอ c เซสซอรี่ต่างๆของการตกปลาด้วยนะครับบริหารงานโดยบังอิก Kingfisher หรือบังอิกตกไม่เก่งแต่ตกทุกอย่างนั่นเองที่ร้านนี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ตกปลาด้วยนะครับอ้าวลองเข้าไปติดตามกันดูนะครับอ่ะวันนี้นะครับเราอยู่กันกับกบยางจากค่าย BOYTEP นะครับรุ่นใหม่เลยนะครับน้าหนวดติดตามชมมานานแล้วนะครับจากค่าย BOYTEP สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับกบยางพลังใบนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับน้าหนวดเลือกสีชมพูมารีวิวเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูรายละเอียดบนตัว product ก่อนนะครับ ไม่ใช่บนตัวแพ็กเกจนะครับนี่นะครับก็นะจากค่าย BOYTEP นะครับตัวนี้ชื่อว่ากบยางพลังใบนะครับวัยรุ่นนิยมนะครับ BOYTEP BROTHER Limited Edition ไทยอ่า Thailand High Quality นั่นเองนะครับรายละเอียดการติดต่อก็ตามนี้เลยนะครับแต่ว่าใครอยากซื้ออุปกรณ์ตกปลาดีๆก็ติดต่อไปที่บังอิกได้นะครับร้าน Kingfisher สาม นั่นเองโอเคอ่ะมาเรามาดูกันกับเจ้าพลังใบนะครับวัยรุ่นนิยมตัวนี้นะครับเป็นกบยางนะครับรุ่นใหม่นะครับเพิ่งออกมานะครับก็ใครที่เป็น เอฟ ซี ของทาง BOYTEP ก็คงได้ชมคลิปรีวิวแล้วก็คลิปการเอาไปใช้งานกันพอสมควรแล้วนะครับตัวนี้นะครับพื้นฐานเป็นกบยางทรงหนังไม่ใช่ทรงเดีย กบยางหนังกลับนะครับพื้นฐานจากทรงหยดน้ำนั่นเองนะครับหน้าตาก็ออกแบบมาเป็นรูปพลังใบนะน้าหนวดเดาว่าเป็นใบกระท่อมนั่นแหละนะครับหน้าตาก็เป็น monster ใบกระท่อมเนี่ยประมาณนั้นนะครับด้านข้างนะครับแทนที่จะใช้คลีบก็อ่า วาดเป็นรูปใบใบกระท่อมไปเลยนะครับใต้ท้องนะครับมีปั๊มตรานะครับ BOYTEP นะครับ Brother นะครับเป็นรูปพลังใบถือว่าสวยงามเลยนะครับก็เป็นการออกแบบที่มินิมอลแต่ดูดีนะครับส่วนใหญ่เนี่ยหลังๆเนี่ยเราจะเห็นหลายๆค่ายเนี่ยออกกบกันมาก็มีรุ่นพลังใบออกมาหลายหลายค่ายเหมือนกันนะแล้วก็เป็นค่าย BOYTEP ด้วยนะครับที่เอากระแสของสายเขียวนะครับพลังใบนะมาตั้งชื่อเหมือนกันแล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วยนะครับเนื้อยางนะครับเนื้อยางน่าจะเป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะครับเนื้อยางน่าจะชุบหกรอบนะครับแล้วก็มีความนุ่มองศาเบ็ดเปิดดีนะครับแบบนี้เลยนะเนี่ยองศาเบ็ดเปิดดีนะครับก็พื้นฐานจากกบโมนทรงหยดน้ำเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยองศาเบ็ดจะเปิดดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการเก็บนะครับเก็บองค์เก็บเกสรเบ็ดนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับเนี่ยดูจากพื้นฐานของการทดสอบทางกายภาพนะครับแล้วก็การออกแบบของตัวโมนนะครับมีการเก็บเกสรเบ็ดเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ทดสอบทางกายภาพก็ไม่มีติดมือด้วยนะครับถือว่าทำได้ดีตรงนี้นะหนวดให้ห้าหนวดได้เลยนะครับส่วนเรื่องของความสวยงามเนี่ยก็นานาจิตตังนะครับลองลองดูว่าใครเป็นสาวกของค่ายไหนสำหรับน้าหนวดเองมองตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่มินิมอลแต่ก็ดูดีนะเออมีความเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนนะเรื่องของพลังใบชัดเจนเลยแหละนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมด้านในกันนิดนึงนะครับตอนนี้ก็นะดูโดยรอบก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับด้วยความสวยงามแล้วก็เรื่องของทดสอบทางกายภาพเรื่องของการกันสวะนี่ถือว่ามาได้ดีและมาได้ถูกทางแล้วนะครับอ่ะหรือเลยละกันนะครับตัวนี้ไปนี่นะอันนี้ห้องเครื่องเขานะครับห้องเครื่องเขาเดี๋ยวก็ อ่าน้าหนวดพาไปดู body ก่อนดีกว่านะครับเฮ้ยก่อนอื่นลืมเลยลืมชั่งน้ำหนักเลยนะครับอ่าเดี๋ยวชั่งน้ำหนักก่อนนะครับตัวนี้ เอาปากยู่เข้าไปนู่นแล้วโอเคอ่ะนี่ body นะ body น้าหนวดว่าน่าจะมีประมาณสักเดี๋ยวนะโอ้โหเฮ้ย เสไอ้นี่มันไม่ออกว่ะ <laughs> ภาพมันไม่ออกอะดิเออทำไมกล้องน้าหนวดเป็นอย่างนี้วะไม่เป็นไรเดี๋ยวน้าหนวดบรรยายให้ฟังแล้วกันนะครับตัว body เนี่ยมี หนึ่งจุดห้าแปด กรัมนะครับแล้วก็ชุดห้องเครื่องเนี่ยน่าจะห้ากรัมกว่าๆนะครับเดี๋ยวดูก่อน ชุดห้องเครื่องเนี่ย ห้าจุดหก กรัมนะครับรวมกับ body นะครับก็เป็น เจ็ดจุดหนึ่งเก้า กรัมนะครับฉะนั้นตัวนี้นะหนวดคาดการณ์ว่าน่าจะเซ็ตน้ำหนักอยู่ที่ประมาณอ่าเจ็ดกรัมนะน่าจะเซ็ตน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเจ็ดกรัมอ่ะเดี๋ยวเรามาดู body กันต่อเลยนะครับตัว body เนี่ยนะครับมีจุดกันปากฉีกชัดเจนนะครับแล้วก็ใหญ่มากนะครับจุดกันปากฉีกตัวนี้ของค่าย BOYTEP นะหนวดต้องให้แล้วแหละห้าหนวดนะครับเพราะว่านะครับมันชัดเจนมากนะครับแล้วก็ทำได้ตำแหน่งที่ใหญ่โตมากนะครับ <laughs> นะก็ถือว่าน่าจะน่าจะทนทานพอสมควรสำหรับเจ้าเจ้าไอ้พลังใบตัวนี้เนี่ยนะครับจากค่าย BOYTEP นะครับเนื้อเนื้อยางเนี่ยการชุบเนี่ยอย่างที่น้าหนวดวิเคราะห์ไปนะครับน่าจะอยู่ประมาณสักหกรอบนะครับเพราะว่าดูจากการสัมผัสนะครับเนื้อก็เป็นเนื้อรุ่นพิมพ์นิยมนะครับเนื้อนุ่มนะเนื้อนุ่มพิมพ์นิยมประมาณนั้นนะนะว่าประมาณนั้นนะครับสามารถยืดได้นะครับเพราะว่า ไม่ได้ไม่ได้ชุบเงานะครับสามารถยืดได้เนื้อยางพาราค่อนข้างตึงค่อนข้างเหนียวเลยแหละนะครับถือว่าอ่าเป็นสินค้าที่น้าหนวดน่าจะพูดได้ว่าเป็นค่อนข้างคุณภาพเลยแหละนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูเรื่องของขนาดกันนิดนึงนะครับขนาดของเจ้าพลังใบนะครับความยาวเนี่ยตัวเนี้ยนะครับเซตไว้อยู่ที่ สามจุดแปด เซนติเมตรนะครับ บนตัวแพ็กเกจนะครับไม่ได้ระบุรายละเอียดมานะครับว่าขนาดเท่าไหร่แล้วก็ใช้เบ็ดเท่าไหร่ฉะนั้นเดี๋ยวน้าหนวดต้องด้นสดเลยนะครับตัวนี้นะครับ สามจุดแปด เซนติเมตรโดยประมาณนะครับความกว้างนะครับความกว้างของเจ้าพลังใบเดี๋ยวนะ ความกว้างอยู่ที่สองจุดนะประมาณสองเซนติเมตรนะครับโดยประมาณนะครับเนี่ยประมาณสองเซนติเมตรนะครับส่วนความสูงของ body นะครับตัวนี้ body ไม่ได้สูงมากนะครับเพราะว่ากดมานิดเดียวก็เบ็ดเปิดแล้วนะครับตัวนี้ความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เซนติเมตรนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดของตัวผลิตภัณฑ์นะครับของตัว body นะครับน้าหนวดย้ำหลายรอบแล้วพวกนี้นะครับเป็นข้อมูลที่ดีนะครับทั้งความยาวความกว้างความสูงนะครับเก็บข้อมูลนะวัยรุ่นนะโอเคนะอันนี้ก็เป็นตัว body นะครับก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับแล้วก็หลายๆองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นการกันสวะความสวยงามเรื่องของจุดการปากฉีกทำมาได้องค์ประกอบค่อนข้างครบถ้วนเลยถือว่าแจ๋วเลยตัวนี้นะครับอ่ะมาดูเรื่องของชุดห้องเครื่องบ้างนะครับชุดห้องเครื่องนี่นะครับด้านหน้าเนี่ยเลือกใช้เป็นลูกหมุนเบอร์สี่นะครับลูกหมุนใหญ่นะครับแล้วก็ด้านท้ายก็ลูกหมุนเบอร์สี่เหมือนกันนะครับให้ของแข็งมาเลยนะครับคล้องด้วยตาเบ็ดนะครับเดี๋ยวน้าหนวดขอเช็คก่อนนะครับ สามจุดแปด นะครับ สามจุดแปด น่าจะเป็นเบ็ดเบอร์หนึ่งนะไม่ใช่เบ็ดเบอร์หนึ่งโอนะครับแต่น่าจะเป็นของ เอส เอ็น เอส ด้วยแหละอ๋อไม่ใช่เว้ยเดี๋ยวนะตัวนี้ ใช้เบ็ดเบอร์หนึ่งของ บี เค เค หนึ่ง โอ ของ บี เค เค นะครับเดี๋ยวน้องหนวดวัดความกว้างของตาเบ็ดอ่าโอเคใช่นะครับเป็นเบ็ดเบอร์หนึ่ง โอ ของค่าย บี เค เค นะครับตัวนี้ที่เจ้าพลังใบเลือกใช้นะครับเบ็ดเบอร์หนึ่ง โอ ของค่าย บี เค เค นะครับด้านหน้าลูกหมุนเบอร์สี่นะครับคล้องด้วยเบ็ดเบอร์หนึ่ง โอ จากค่าย บี เค เค นะครับแล้วก็มีลวดสแตนเลสขนาดใหญ่นะครับวางทาบบนวางทาบบนก้านเบ็ดนะครับแล้วก็จะมีพับลงไปนี่เห็นไหมครับมีรอยพับของลวดสแตนเลสนะครับแล้วก็ใช้ตะกั่วแผ่นนะครับตะกั่วแผ่นเป็นตัวหุ้มนะครับหุ้มก้านเบ็ดนะครับเบื้องต้นนะครับน้าหนวดคาดการณ์น่าจะเป็นการหุ้มตะกั่วแผ่นก่อนนะครับที่ตัวก้านเบ็ดแล้วก็เอาตัว ลวดสแตนเลสขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับพาดไปด้านบนของ ตะกั่วแผ่นตัวนี้นะครับแล้วก็พับนะครับพับเพื่อกันกันรูดนั่นเองนะครับแล้วก็หุ้มด้วยท่อหดนะครับอ่าแล้วก็ชุดท้ายนะครับเป็นลูกหมุนเบอร์สี่ก็ขนาดใหญ่อีกเหมือนกันนะครับ ต่อด้วย split ring แล้วก็ใบเคาะโอ้โหนี่นะครับมียิงเลเซอร์ด้วยนะเออนะดูดิเฮ้ยสุดแจ่มว่ะยิงเลเซอร์ว่าพลังใบด้วยนะครับแล้วก็ บี หนึ่ง นะครับนี่อีกใบหนึ่งเป็นใบเคาะนะครับใบใบตีน้ำเนี่ยเป็นใบใบทรงหยดน้ำนะครับแล้วก็ใบเคาะเนี่ยเป็นใบทรงรีนะครับแล้วก็ดัดนะครับแล้วก็ยิงเลเซอร์เฉพาะของทางค่าย BOYTEP เขานะครับเฮ้ยถือว่าชุดห้องเครื่องนี้แจ่มมากเลยนะชุดห้องเครื่องนี้นะหนวดให้ห้าดาวได้เลยมีความเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนแล้วก็ให้อุปกรณ์มาโคตรดีอะนะคือด้านหน้าลูกหมุนใหญ่ด้านท้ายลูกหมุนใหญ่ไม่รู้หรอกคือใส่ใหญ่ไว้ก่อนอะนะครับเออแล้วก็งานประกอบนะครับดูงานประกอบประกอบมาดีมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นงานประกอบที่ อ่าผ่านการ คิว ซี มาเรียบร้อยนะครับไม่มีผิดเพี้ยนอะไรเลยนะครับถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็ให้องค์ประกอบมาดีนะมีใบหลิวคู่ใบใบใบเคาะด้วยนะครับนี่โอ้ถือว่าตัวนี้นะถูกใจนะหนวดนะในเรื่องของโอเคในเรื่องของความสวยงามมันอาจจะสู้ค่ายอื่นไม่ได้นะครับแต่เรื่องขององค์ประกอบและการใช้งานจริงเนี่ยนะหนวดสามารถฟันธงได้นะว่าตัวนี้เนี่ย เฮ้ยใช้งานจริงเนี่ยน่าจะแจ่มมากๆเลยนะครับเพราะว่าด้วยการออกแบบนะครับการซ่อนคมเบ็ดของกาดกันสวะทำได้ดีมากๆนะครับชุดชุดห้องเครื่องเนี่ยนะครับให้องค์ประกอบมาดีเลยนะครับองค์ประกอบครบถ้วนสำหรับผู้บริโภคที่ต้องใช้งานเลยนะครับแล้วก็ตัว body เนี่ยทำมา shape เนี่ยค่อนข้างดีองศาเบ็ดเปิดได้ดีนะครับกดนิดเดียวองศาเบ็ดน่าจะเปิดแล้วนะครับก็ถือว่า ตัวนี้วางองค์ประกอบมาทุกอย่างได้สวยงามมากนะครับแล้ว เอฟ ซี นะครับหรือว่าวัยรุ่นท่านอื่นๆคิดเห็นยังไงบ้างนะครับได้ใช้กันบ้างหรือยังสำหรับเจ้าพลังใบนะครับวัยรุ่นนิยมเนี่ยตัวนี้จากค่าย BOYTEP เนี่ยนะครับ มีความประทับใจยังไงบ้างนะครับคอมเมนต์ไว้ได้นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับก็หรือว่ามีข้อคอมเมนต์อะไรนะครับที่อยากจะส่งต่อไปทางค่าย BOYTEP เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเพราะว่าเสียงเล็กๆของเรานี่แหละนะครับจะส่งต่อไปถึงนะผู้ผลิตเพื่อพัฒนาสินค้าและงานบริการนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคอย่างเรานั่นเองนะครับวัยรุ่นอ่ะโอเคนะยังไงวันนี้นะขอขอบคุณอีกครั้งนะครับร้าน Kingfisher สาม นะครับร้านขายอุปกรณ์ตกปลานะครับคันเบ็ดนะครับรอกตกปลานะครับพร้อมมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ตกปลาด้วยนะครับขายทั้งเหยื่อปลอมนะครับและอ c เซสซอรี่อื่นๆนะครับบริหารงานคุณภาพโดยบังอิกนะครับบังอิก Kingfisher นะครับหรือบังอิกตกไม่เก่งแต่ตกทุกอย่างนั่นเองนะครับอ่ะฝากด้วยละกันนะครับวัยรุ่นวันนี้วาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะครับหรือข้อมูลด้านไหนที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานนะครับทั้งช่องทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับนะฝากด้วยแล้วกันนะครับวัยรุ่นแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้น้าหนวดกับเจ้าพลังใบวัยรุ่นนิยมนะครับจากค่าย BOYTEP นะครับต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายปุ๊นปุ๊น